ก็จะมาทอดไข่เนาะ ก็ จะปรุงรสก่อน ทอดไข่นี้ไม่ใช่ทอดธรรมดา ก็จะมาทอดไข่เนาะ ก็ จะปรุงรสก่อน ทอดไข่นี้ไม่ใช่ทอดธรรมดา พร้อมเสิร์ฟ ก็ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อันนี้ลวกเสร็จแล้วนะ ลวกเสร็จเรียบร้อยปรุงแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประ แล้วก็จะมีไข่มดแดง ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงด้วย เรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทาน เดี๋ยวลูกสาวก็มา เลยทอดเยอะหน่อย เรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็จะมาทอดไข่เนาะ ก็ จะปรุงรสก่อน ทอดไข่นี้ไม่ใช่ทอดธรรมดา ก็จะมาทอดไข่เนาะ ก็ จะปรุงรสก่อน ทอดไข่นี้ไม่ใช่ทอดธรรมดา ปรุงเรียบร้อยแล้ว ทาน อันนี้ลวกเสร็จแล้วนะ ลวกเสร็จเรียบร้อยปรุงแล้ว เทไปเลยจ้าทอดไข่ ทาน แป๊บนึงนะคะ หาที่ตั้งกล้องใหม่ก่อน โอเค อันนี้ลวกเสร็จแล้วนะ ลวกเสร็จเรียบร้อยปรุงแล้ว รอชมนะคะ แป๊บนึงนะคะ หาที่ตั้งกล้องใหม่ก่อน โอเค แล้วก็จะมีไข่มดแดง ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงด้วย เรียบร้อยค่ะพร้อมรับประ แป๊บนึงนะคะ หาที่ตั้งกล้องใหม่ก่อน โอเค ทาน ทาน จะมาทอดไข่ ไข่อันนี้ไม่ได้ไข่ธรรมดานะคะ มีผัก ใส่ลงไปเลย ตาเด้อ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสก่อน มีผัก ใส่ลงไปเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ทาน จะมาทอดไข่ ไข่อันนี้ไม่ได้ไข่ธรรมดานะคะ ทาน เทไปเลยจ้าทอดไข่ แป๊บหนึ่งนะคะ หาที่ตั้งกล้องใหม่กัน โอเค เทไปเลยจ้าทอดไข่ มีผัก ใส่ลงไปเลย รอชมนะคะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทาน เดี๋ยวลูกสาวก็มา เลยทอดเยอะหน่อย ไข่สีใบนะคะนี่ ไข่สีใบเนาะ หลายคนรอชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ก็ ประมาณนี้เนาะ เทไปเลยจ้าทอดไข่ จะมาทอดไข่ ไข่อันนี้ไม่ได้ไข่ธรรมดานะคะ เทไปเลยจ้าทอดไข่ พร้อมเสิร์ฟ ก็ประมาณนี้เนาะ ไข่สี่ใบนะคะ ไข่สี่ใบเนาะ หลายคนรอชมนะคะ จะมาทอดไข่ ไข่อันนี้ไม่ได้ไข่ธรรมดานะคะ ไข่สี่ใบนะคะ ไข่สี่ใบเนาะ หลายคนพร้อมเสิร์ฟ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ลวกเสร็จแล้วเนาะ ลวกเสร็จเรียบร้อย ปรุงแล้ว